ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແม่ພີ່น้อง FC ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບສາວຫຼ້າໃຫຍ່ອີກແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ. ກໍມາຖ່າຍຄລິບແທນບ່າວຈ້ຳມ້ຳ ເພິ່ນຍັງໄປວຽກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຕິດຕາມຊົມກັນໄດ້ເລີຍ ເຮົາຊິມາສອນປາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ມື້ນີ້ກໍມາຖ່າຍແທນບ່າວຈ້ຳມ້ຳ ມີສາວດວງ ປ້ານາງ ສາວໄກ່ ສອນກຸ້ງ ສອນປາຊິວໃນໜອງ. ສະບາຍດີອ້າຍໂຕໂນ່ FC ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ FC. ໄປເບິ່ງປາກັນເນາະ. ບໍ່
ໂອ້ ມີໄດ ອອກເດັກ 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 ອອກເດັກ.
ມາຍ່າງໄວ້ ຍ່າງໄວ້.
ອອກເດັກ ອອກງານ.
ຍ່າງໄວ້ ຍ່າງໄວ້. ອ້າຍໂຕໂນ່ກະຢາກໄປສອນປານຳແມ່. ໂຕໂນ່ຄົນເກັ່ງ. ໄປທາງພີ້ລູກ.
ຮະ?
ບໍ່ຮູ້. ໄປ ຍ່າງ ຍ່າງ ຍ່າງເລັວໆ.
ນີ້ມັນໃຫຍ່ນະ.
ສະບາຍດີສາວດວງ ປ້ານາງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບໍ່ສະບາຍປານໃດ ໄດ້ອີກບໍ່? ປຽກໝົດແລ້ວ ປຽກທັງໃຕ້ທັງລຸ່ມ.
ປຽກກະສະລະ ສະລະປຽກໜ້ອຍໜຶ່ງມື້ນີ້. ມື້ນີ້ກໍລົງບໍ່ໄດ້ນະມື້ນີ້ ຕິດຂັດໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເລື່ອງພະຍາດຜູ້ຍິງ.
ເອີ
ເຈີໄຟແດງ ບອກວ່າໄຟແດງກໍລ້ຽວຊ້າຍ ໄຟຂຽວກໍລ້ຽວຊ້າຍ ກໍບໍ່ລ້ຽວເນາະ.
ລ້ຽວໄປ ລ້ຽວໄປເຮັດຫຍັງບັດນີ້?
ໄຟແດງນີ້ຫຼັກ 7 ແລ້ວຜ່າເລີຍໄດ໋.
ເອົາມາແມ່ ມາລູກມາ.
ໄຟແດງກໍຜ່າ ຂຶ້ນມາ ມັນກໍໄປຊັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ. ແກ່ງເອົາ ແກ່ງເອົາ.
ໄຟຂຽວກໍລ້ຽວຊ້າຍ ໄຟແດງກໍລ້ຽວຊ້າຍ ບໍ່ລ້ຽວ. ໂອ້ຍ ຕາຍ.
อันนี้มันบ่รอดเพราะว่าอิหยัง มันค่าหนวด
มาลงมามา
หอยโน่
บ่ก็อยากปลาน่ะบ่ได้อยากบันไดดอกอยากขึ้นพี่
กุ้ง
หอยโน่
สอนกลับขึ้นมาพี่นะ
โอ้กินเด็ก
สอนกลับขึ้นมาขึ้นเก่า
โอ้หากินยาก
การกิน ปลาชื่ออะไร
เอาเด้อมาบัดนี้
ไปดูว่า จะสอดได้บัตรหลายๆบ่จะกระถอกตัวได้กระทัง
อ๋อ มาหน้าคน
ไอ้โน่ก็สิกินกุ้งบ่ มาสบายดีไหม เห็นไหมดูลูก
กินน้ำ
เออสบายดีก่อน สบายด
แต่กินน้ำ
ี เจ้าอยากวะ
ต้นน้ำปูน น้ำปู
ตอนนี้เพิ่นกำลังสอนมาทางพี่เนาะ
จักอีหยังตำตึกตำตึกจะตำไม้ติเดี๋ยวนี้ป้าบ่เดียวนี่ไม่ไหว
ขาข่อยตำ
ขาข่อยตำไม้
จะเอากบตัวเดียวจะได้สองจะได้กินสองอย่างด้วยนี่
ฮะ
มีกระปูพร้อม เอาคือบ่ไปเอาเลยลูก
โอ้ยหากินมันก็ได้กินหมดเลย
ไปไหมไปเอามันไปไหม
แม่ไปน้ำอี
เจ้าคือบ่ไปเอาเจ้าว่าเจ้าสิเอา
แม่ไปหนู แม่ไปนะ
เอาออกมาครบอยู่ในนี่กัน บ่มีตัวซอยตั้งหลาย
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ให้กระเตกอันนี้ บาดแต่มิดนะคือที่ปลานะมันขอนอยู่ข้างที่มือ
จับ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 
เก็บ
โอ๊ย
ฉันอยากสลบแล้วนะ เอาเกิบก่อนนะพ่อเลยเด้อมันนี่
เอามาหมดสองเด้อ
ใส่
หมดสองหมดสามน่ะ
เอาเมื่อไรมันสิกินบ่หมด
บ่รอดนี่นะจะกระเบิ่งในกระตัวปลา
น้อยๆหนึงเนาะ
บ่แม่นปลาซิวเลยนี่นะ
ปลายัง
ปลาขาวมนน้อย มันรอดนะ
ใส่
ปลาซิวน่ะก็ลายมันหักรอด
ก็ได้กบตัวหนึ่ง
อืม
มันเห็นยังไง
ลักลี่อีก
ลักลี่ปะดีนี่แดกๆแดกๆ
บ่ได้พอกินอยู่เนาะพี่น้อง
กินเนาะ
พอดีละเมื่อนะตอนก้อยก็ได้
ไป
เมื่อยบ่โน่
แดด
มาอยู่เพื่อนนำอนุน ขานางมาลงไปล่างแง
โดดดงเอง
แม่เสียงหอยจนสั่น
ย่างไปย่างมาก็เมื่อยเนาะ โอ้ หัวหน้าสำรวจ <laughs> ว่าเนาะ
มือขัดแอวอีก
โน่ลูกไผ
ลูกพ่อม้ำ
เก่งแท้ ไอ้โน่นี่มาสอนกุ้ง อานนท์บ่เก่ง อานนท์นี่เนาะ ล้างมือจ้า แล้วแล้ว สิลงไปล้างกับป้านาง อุ้ย
อิหยัง
ว่ากบตัวใหญ่โตเต กุบโลดติป้านางกะ
ไวอยู่
ถ้าอยู่เพิ่นบ่โดดนำกบเนาะ สมมุติว่ากบมันโดดกายแหย่งหั้นนะ
<laughs>
พอเอาจนขี้แตกเลยแหละ ให้เพิ่นโดดนำกบ ใช้ขี้มันแตกนะใช้
มันเขาได้ใส่มัน
เอาให้หลานกินได้แม่น้ำ หลานอยากแล่นไปเอา ผัดหลานผัดกลับมาคืน
ไปเอานั่งลงล่าง ก็เอาไว้
น้ำ
น้ำนี่ สิเมือเลยเนาะพี่น้อง
น้ำไป มันมี
ถ้าเบิ่งตอนก้อยเนาะพี่น้องบัดนี้
ถ้าเบิ่งตอนสิกินเนาะ
ตอนก้อยกุ้ง เผ็ดๆ หน่อยหนึ่ง
เออ ดูดดูด เพิ่นหิวน้ำ เพิ่นเป็นผู้จัดการนะ เพิ่นหิวน้ำ
เอาเด้อ มาบัดนี้เอากิน
มันฮ้อนแล้ว
บ่แม่นนมป้าได้ เอากิน
ผู้เขาสอนเขาบ่เมื่อย ผู้เพิ่นอันย่างสำรวจนะเพิ่นเมื่อย เบิ่งแน่นี่ ลูกบ่าวจ้ำม้ำ เก่งมาเก่ง โน่
นี่โหลดได้อยู่
โน่ สบายดีก่อนลูก
สบายดี
เออ สบายดี
เอฟซีพ่อม้ำ
เออ
เอฟซีพ่อม้ำ บ่ไหว ปิ้นหน้ามาใหม่ สบายดี ป้านางเราก็ได้กบเนาะ ป้านางมื้อนี้
กินแลงเด้อมื้อแลง
หมานได้ป้านาง คุบปั๊บโลดป้านางก็ได้ กบ เทิงกบ เทิงกะปู ปลากุ้ง เออ มันเข้าแยง
ขึ้นมาโคกเลย กบมันเต้นใส่
ป้านาง เลือกมาแม่กุ้ง
ฮะ
ก็บ่ค่าแยงก็คือจะบ่ได้ เออ
นี่นะ ข้อยเงิดอันนี้เขาคือปลาว่าปลาขาบของอะ โตถอนนิ้วมือนี่คือว่าปลาขาบของ
อย่าโสแล้วนะ
บ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
อ้าว คำถามไง
ปลาขาบของ
ใช่ไหม มันคือเขาคือเอิ้นปลาขาบของน่ะนะ ข้อยก็อยากฮู้
ข้อยบ่ฮู้ว่าปลา มันสิเป็นปลาขับของ หัก
ปลากระโตแปะๆ นี่คือขาบของได้ ของก็คือของบางใหญ่ <laughs> ของก็คือของบางใหญ่ จนเฮ็ดสะพานข้ามเลย มันยังมาคาบของอยู่
<laughs> ก็จะเอิ้นปลาทู แล้วมันมีตัวเดียวก็จะเอิ้นทูซะ
จะบอก
มีตัวเดียวก็จะเอิ้นซอกโต หรือเอิ้นปลาทูนะ
เพิ่นสงสัยอ่ะว่าสิบ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดสะพานเลยเนาะให้ปลานี่คาบแล้วเฮาก็ข้ามไปข้ามมาก็ได้ตัว
เออ ขนาดละขามป้าเด้ออย่าขามขัว
อันแม่งอันนี้บ่ แค่เนี้ย ภาษาบ้านเฮาเขาว่าแม่งอายอยู่เด้นี่
บ้านเขาเอิ้นแมงนางงาม
อัดหน้าอัดตาอยู่นี่
บ้านเขาเอิ้นแมงนางงาม
แม่งนั่น แม่งนางงำ คือตีน่ะน้ำนี่ได้น่ะเบิ่ง
ดวง
แล้วมันงำหนาเขานะ
เบิ่งหามันอะ ฮะ
ดวง
มันปิดหน้ามันแม่งอายเลย
มันได้เลยเฮ็ดได้
นี่เขาบีบมันนี่
เออ
โฆษณาเขาแล้ว
อืม
โอ้เปิดช่องบ่นี่
บีบอันนี้บ่
เออบีบกลับโหลด
มันเข้าโทรศัพท์กูเป็นหยังติ
มันเป็นหยังมันว่า
แหมคือมักแต่ว่าในข้างน่ะบ่
มาเด้อมาเด้อ
ถือไปรอดนะถือไปกลัวรอด
ปลาข้าวของหลายตัวอยู่เด้หลายตัวนี่กะโคกข้างแม่น้ำของนี่กะ
ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อเมื่อปลาเลย
มึงข้าแต่หัวมึงกูยุบขี้ใหม่ขี้ตอกเขานำโอ้ย
ว่านั่น
เอ้า
เอาจะเอิ้นว่าแห้ง
บอกให้ป้าเลือกให้ยังจ้ะ
รุ่นลูกรุ่นหลานนะพี่น้อง
ธรรมดาเจ้าของเลยเป็นผู้เลือกลงกับบ่ลงนำเขา
ไผเอิ่นเจ้าเดี๋ยวนี้บ่ กุ้งเฮาได้นี่เฮาก็เลือกได้เฮาสิยอมบ่
เจ้าอย่าเว่ายากหลายเอาชาวพร
ได้จักกะตัดได้บ่
สาวไก่คนดัง
ตายคือเก่าแปลงพอบังคับแปลงกับตัดยังบ่แล้วแล้วก็พอรออยู่ก็อยู่ในเฮือนนั่นแหละ
มันเป็นหยัง
มัน
มันหมุนคือเราอ่ะ
ใบมันบ่บ่ปิ่น
เขาเอิ้นว่าสาวพรแต่อันนี้หาสาวพรบัดสาว
โอ้ยมันถอด
มันถอด
ไก่
สาวไก่
แล้วแปลงแล้วทีนี้ได้แล้วมันตัด
สาวไก่
สาวไก่
อีกตัว
มาแต่
บัดกวน
แปลงคือเก่าอีกแล้ว
เวียงจันทน์
แสดงว่าบีมันหลม
ก็แปลง
มันนี่สิใส่ซ่องได้เลย
อันนั้นมันลุยแล้วอ่ะ
บ่ได้ลุยแล้ว
เนาะ บอกแม็ก
แกนบ่ถึง
ยังมาอยู่ปะนาง
ไข่มันผ่าไข่อยู่ในไอ้นั่น
ผักไข่ในหู
บีมันเบอร์น้อยกว่า
เออผ่าไข่ในหู
เบิ่งมันบ่แม่นไข่
ก็ได้ตัดเก่าแล้วมันก็เริ่มยาว
นี่ใส่
ยาวก็ตาย
มันบ่แม่นไข่
บ่ตัดอีกบัดนี้ก็แล้ว
ตัวนั้น
โอ้มันกินน่ะนะเด็กกุ้งน้อยนี่กุ้งน้อย
มื้อนั้นข่อยตอกบีมันเข้าเห็นบ่มันพอดีมันจำแล้วมันก็ปินหมุนได้ เบอร์อยากน้อยบีมัน
อย่าคิดเลิกเลยนะบ่อยากน้ำเลยเด้มันนี่แก้ซ้ายแก้ขวาอยู่
แต่ต้องเอาแนวมาห้อง
นี่กุ้ง
เจ้าเบิ่งนะใช่ว่ามันคือกุ้งมัน
ห้อง
กะ
ก็กุ้งกุ้ง
บีมันตอก
กุ้งกุ้งน้อย
น้อยนะกุ้งพลอยๆหานานี่
เวลาเปิด
คิดเลิกเลยขอบ่อยากน้ำเลยได้มันนี่
จักมันถอยออกนะตัวนี้นะ
นี่นะมันมีหลายโตเลยปะนาง
แซ่บแซ่บแซ่บนะโอ้ย
ตัดกระป๋องเบียร์ในห้องเอาที่คือที่อยู่
นี่นะ
อืม แล้วก็เป็นของเฮา
บริสิทธิ์ในกุ้ง
อืมอืม
มันนอกเลยบ่ฮู้จักปรสิต
ฮะ
เออ ปะนาง หือ
นั่นแหละกำลังโชว์เลยทางนี้เนาะ
มาสีพาจะเชมา
อ๋อ เปิดอันนี้ล่ะ
มันอยากอันนั้นลงเนาะ
คือว่าตัด
บ่ได้ตัดแล้ว
ไปแล้ว เออ ตกไกลแล้ว ตกไกลแล้ว
กะปูก็ได้ส่ำนี้
สติบ่อยู่